จากความเดิมของตอนที่แล้ว หลังจากที่ hoshino ได้ทิ้งจดหมายลาออกไว้ที่ห้องประชุมมันนั้นก็มาพร้อมกับความวุ่นวายครั้งใหม่ เอาล่ะ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในเรื่องราว Crossover Blue Archive Visitor From Underground ตอนที่ 11 บทที่ 7 ที่มีชื่อตอนว่าการตื่นขึ้นอีกครั้งของผู้พิพากษา ขอขอบคุณผลงาน novel จาก DZB 300 เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นในเช้าวันใหม่ เมื่อทุกคนได้ทราบถึงข่าวของ hoshino แซนเซนเซและเหล่านักเรียนภายในโรงเรียนอบิดอสต่างก็อยู่ในสภาพที่ตกตะลึง ภายใต้จดหมายที่เขียนด้วยลายมือของ hoshino ต่อให้พวกเขาจะอ่านจดหมายนั้นหรือไม่อ่านก็ตาม ผลลัพธ์นั้นก็เหมือนเดิม ภายใต้จดหมายที่เขียนถึงทุกคน ภายในเนื้อเรื่องนี้จะมีการกล่าวถึงตัวของแซนอยู่ด้วย ต้องขอโทษจริงๆนะแซน ฉันไม่อยากเชื่อว่าตัวเองต้องบอกลากับทุกคนอย่างกระทันหันนะแต่นี่เป็นสิ่งเดียวที่ฉันสามารถทำได้ ฉันไม่อยากให้ทุกคนต้องลำบากไปมากกว่านี้ ฉันมั่นใจว่าจะมีคนอื่นที่สามารถช่วยคุณได้ภายในโรงเรียนของอบิดอสรวมถึงโรงเรียนอื่นด้วยล่ะนะ ยังไงก็ ถ้าหากคุณยังอยู่ที่อบิดอสคงจะสนุกกับทุกคนได้ ใช่ไหมล่ะ อย่างไรก็ขอขอบคุณที่ช่วยเหลือกันมาโดยตลอด นอกจากนี้แซนนายน่ะเป็นคนเล่นคำได้ตลกที่สุดเลยล่ะ สิ้นสุดข้อความของจดหมายที่ส่งถึงทุกคนแล้ว ภายใต้ความรู้สึกของแซน ไม่ใช่ว่าเธอจะมาโกหกและบอกลาอยู่ฝ่ายเดียวหรอกนะ ณ ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆ จดหมายที่ไม่มีหลักฐานยืนยัน สุดท้ายแล้วฉันก็ทำได้เพียงแค่ปล่อยมันไป ภายใต้บรรยากาศของห้องประชุมที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เข้าใจ ในครั้งนี้ฉันจะสูญเสียใครไปอีกแล้วหรือเปล่า ฉันจะปกป้องอะไรไม่ได้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ จะไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว แต่ว่า หลังจากที่แซนนั้นไต่ตองเสร็จสิ้น เขานั้นก็ได้บอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวเขานั้นจะกลับมา นับตั้งแต่ตอนที่แซนนั้นหลุดเข้ามาในโลกแห่งนี้ มันนั้นทำให้เป้าหมายดั้งเดิมของแซนนั้นหายไป แต่ทว่าในรอบนี้เขานั้นได้พบกับเป้าหมายของตัวเองอีกครั้ง ในครั้งนี้ฉันได้พบกับตัวเองอย่างแท้จริง ด้วยคำพูดและความรู้สึกมากมายที่เอ่อล้นออกมาจากภายใน แซนนั้นได้เดินออกจากห้องประชุม ทางด้านของเซนเซได้ถามแซนว่านั่นนายจะไปไหนน่ะ ในขณะที่แซนกำลังคว้ามือไปจับประตู ทางด้านของชิโรโกะก็ได้มาขวางเอาไว้ พร้อมกับถามตัวของแซนว่านายน่ะจะไปช่วยรุ่นพี่ hoshino อย่างนั้นสินะ ถูกต้องแล้วล่ะ หากนายรู้ว่าพวกมันจับรุ่นพี่ไปขังไว้ที่ไหนล่ะนะ นั่นน่ะถึงจะทำให้นายสามารถออกจากที่นี่ไปได้ล่ะนะ ชิโรโกะผู้ที่เข้าใจความรู้สึกของแซนและไม่ต้องการให้แซนนั้นไปลุยเดี่ยว รวมถึงคนอื่นๆที่ได้เข้ามาขัดขวางด้วยเช่นกัน ณ ตอนนี้น่ะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารุ่นพี่อยู่ที่ไหน แล้วพวกเราจะไปหาได้จากที่ไหนกันล่ะ ชิโรโกะได้ทำการเตือนสติแซน ซึ่งคำพูดนี้บอกเลยว่าเธอนั้นพูดถูก แซนนั้นยอมรับว่าเขานั้นคิดผิดอย่างไรก็ตาม ด้วยความทรงจำจากโลกเก่า มันนั้นทำให้ความรู้สึก PTSD กำเริบขึ้นมานิดหน่อย และด้วยอาการนี้มันนั้นก็ทำให้ตัวของแซนรู้สึกหงุดหงิดตัวเอง ว่าทำไมถึงไม่สามารถไต่ตองเหตุการณ์ได้อย่างเหมาะสม จากนั้นแซนก็ได้ใจเย็นลงพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ในระหว่างที่พวกเรากำลังคิดแผนกันอยู่เนี่ย ทางด้านของรุ่นพี่ hoshino คงกำลังออกห่างพวกเราไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมล่ะทั้งร่างกายและจิตใจมันฟ้องมาอย่างนั้น นั่นน่ะมันก็เป็นเรื่องจริงแหละนะแต่ว่าชิโรโกะที่ได้ยินเช่นนั้นมันก็ทำให้เธอนั้นรู้สึกหงอยขึ้นมานิดหน่อยเพราะฉะนั้นแล้วหลีกทางให้ฉันหน่อยสิฉันน่ะไม่อยากจะสูญเสียใครอีกแล้วไม่ว่าจะโลกเก่าหรือโลกใหม่เป็นช่วงเวลาที่ฉันกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งความรู้สึกมากมายที่ได้ปลดปล่อยออกมาจากคำพูดที่ไม่อยากเสียใครไปอีกมันนั้นก็ทำให้ทุกคนต่างก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและในขณะนั้นเองก็ได้มีเสียงระเบิดดังขึ้นมาเมื่อกี้มันอะไรกันนะเดี๋ยวฉันจะทำการตรวจสอบเดี๋ยวนี้แหละทางด้านของอายาเนะเธอนั้นพยายามสืบหาที่มาของเสียงระเบิดก่อนที่จะทราบว่ามันนั้นดังมาจากใจกลางเมืองของอาบิดอสทหารของ PMC นะตอนนี้กำลังลุกคืบเข้ามาในพื้นที่ของพวกเรานะตอนนี้แถมพวกนั้นก็กำลังโจมตีเมืองศูนย์กลางของพวกเราอยู่ด้วยสินะนี่นะเหรอฉันละสงสัยจริงๆว่าการส่งตัว hoshino ให้กับพวกมันไปเนี่ยมันจะเป็นการกระทำที่เปล่าประโยชน์เหรอนะอย่างไรก็ตามการที่พวกมันโจมตีพวกเราแบบนี้คงจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องสกัดกั้นพวกมันออกไปจากนั้นทุกคนภายในห้องก็ได้รวบรวมอาวุธก่อนที่จะบุกไปยังสถานที่เกิดเหตุรวมถึงตัวของแสนที่ได้พกกอกันกระสุนไปด้วยเช่นกันเฮ้อถึงเวลาที่จะทำการเอาทรัพย์สินของพวกเราคืนมาแล้วล่ะเหล่าทหารไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นค่อยๆบุกคืบเข้ามาเพื่อที่จะเข้าใกล้เขตของโรงเรียนอาบิดอสแต่ทว่าไม่ทันที่พวกมันนั้นจะได้ทำไหลทางด้านของชิโรโกะก็ได้เข้ามาขัดขวางการโจมตีนั้นเสียก่อนแต่ทว่าทันทีที่พวกชิโรโกะนั้นมาถึงณตอนนี้พวกเราก็ถูกทหารของไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นล้อมเอาไว้เรียกได้ว่าพวกนั้นกำลังบุกเข้ามาเรื่อยๆสำหรับจำนวนนะตอนนี้ไม่ทราบสักเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆกำลังเสริมพวกมันกำลังมาทุกทิศทางเลยในขณะที่พวกชิโรโกะกำลังรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทางด้านของแซนหลังจากที่พี่แก่รับรู้ได้ว่าณตอนนี้เรานักเรียนเริ่มจะรับมือไม่ไหวแล้วสินะแต่ถ้าทุกคนยังใช้แผนการเดิมเหมือนกับตอนที่มี hoshino ล่ะก็มีหวังพวกเราคงได้จบเห่แน่แต่ว่าถึงแม้ฉันจะอ่อนแอแต่ถ้าฉันเป็นคนลงมือผลลัพธ์คงอาจจะเปลี่ยนไปสักหน่อยแหละนะเมื่อตัดสินใจได้แล้วคงต้องทำลูกเดียวจากนั้นแซนก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่าดีละถ้าอย่างนั้นก็สิ้นสุดคำพูดนี้แซนนั้นก็รีบเข้าไปสมทบกับพวกของชิโรโกะก่อนที่พี่แก่จะพูดขึ้นมาว่าเอาล่ะทำไมพวกเธอไม่ให้ฉันคนนี้คอยดูแลประตูหลังให้ล่ะภายใต้คำพูดนี้มันก็ทำให้ทุกคนต่างก็รู้สึกเงิบนิดหน่อยเอาเถอะฉันรู้ดีว่านั่นเป็นคำพูดของคนเสียสติล่ะนะเอาละทุกคนมารับมือพวกมันจากด้านหน้าส่วนด้านหลังนี้ฉันจะเป็นคนรับมือเองหลังจากที่แซนได้บอกให้ทุกคนได้รับรู้ทางด้านของเซนเซก็พยายามแหยงไม่ให้แซนทำเช่นนั้นเดี๋ยวก่อนสิถ้าหากนายโดนยิงแล้วก็เอาหน้าฉันรู้แต่ถ้าบอกว่าพวกเขาน่ะไม่มีทางยิงฉันได้พวกเธอจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าล่ะฉันแค่พยายามปรับปรุงโอกาสของพวกเราให้มันนั้นได้เปรียบกว่าเดิมแหละนะนี่นายนี่เซนเซฉันก็เคยบอกนายไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าฉันน่ะอ่อนแอที่สุดน่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะโดนจัดการง่ายๆหรอกนะดังนั้นแล้วเชื่อใจฉันเถอะด้วยคำพูดนี้มันนั้นทำให้เซนเซครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะบอกกับแซนไปว่าคงเป็นอย่างนั้นเหรอนะสิ้นสุดคำพูดนี้เซนเซก็ได้พยักหน้าให้กับแซนรวมถึงนักเรียนทุกคนที่ต่างก็พูดด้วยความรู้สึกที่เชื่อใจ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ รอบนี้ฉันจะเคารพในการตัดสินใจของนายนะ ชิโรโกะได้พูดขึ้นมา แต่ก็อย่าลังเลที่จะติดต่อมาหาพวกเราล่ะ ถ้าหากนายตกอยู่ในอันตรายจริงๆแหละนะ ดีละ ยังไงก็อย่าประมาทล่ะ โนโนมิได้ทำการพูดอวยพรให้กับแซน คุณก็ด้วยเหมือนกันแหละนะ หลังจากที่ทุกคนนั้นตกลงกันได้แล้ว ทางด้านของกลุ่มชิโรโกะก็ได้มุ่งหน้าไปรับมือกับศัตรูในแนวหน้า ส่วนตัวของแซนก็ได้บุกไปยังแนวหลัง ที่พวกนั้นต้องการจะแหวงการใส่พวกนักเรียนอบิดอสรวมถึงตั้งใจที่จะโจมตีใส่โรงเรียนอบิดอสในขณะที่ทุกคนนั้นไม่อยู่ ทางด้านของพวกศัตรูก็ได้แลกเปลี่ยนกันว่าณตอนนี้ที่โรงเรียนคงมีคนคุ้มกันอยู่น้อย ถ้าพวกเราใช้โอกาสนี้บุกโจมตีเข้าไปแล้วก็คงเสร็จภายใน1 นาที แต่ทว่าไม่ทันที่พวกมันนั้นจะได้ทำอะไร พวกทหารก็เห็นลูกระเบิดกลิ้งเข้ามาพวกมัน ก่อนที่จะมีเสียงระเบิดดังสนั่น เรียกได้ว่ามันนั้นดังมาถึงด้านของแซน ณ ตอนนี้ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงระเบิด ผู้ทหารพวกนั้นคงจะถูกเล่นงานจนเละไม่เป็นซากจากฝีมือของชิโรโกะล่ะนะ สมแล้วที่เป็น ace ของทีม อย่างไรก็ตามการระเบิดนี้ก็เป็นเพียงแค่การเปิดทางให้กับศัตรูนับไม่ถ้วนที่ทำการบุกเข้ามา หลังจากว่าที่ศัตรูบุกเข้ามาในแนวหน้า ทางด้านของแซนก็ได้ใช้เวทมนต์กระดูกช่วยเสริมกำลังให้กับทุกคนจากด้านหลัง ถึงแม้ว่าพี่แก่จะคอยป้องกันจากผู้ที่ต้องการแหวงกันก็ตาม เอาล่ะผู้บุกรุกฉันจะจัดการพวกแกเอง สิ้นสุดคำพูดนี้ก็ได้มีกระดูกมากมายนั้นปรากฏขึ้น ทางด้านของผู้ศัตรูก็พยายามหาวิธีทำลายพวกมัน แต่มันก็เปล่าประโยชน์ ในระหว่างที่พวกนั้นจะพยายามติดต่อหากองกำลังเสริม ทางด้านของแซนที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง เขานั้นก็อดขำไม่ได้ภายใต้กำแพงกระดูก ฉันคิดว่าคงจะทำอะไรบางอย่างที่มันดูไม่เป็นธรรมชาติแหละนะ ฉันรู้ดีว่าไม่สามารถต่อสู้ตรงๆกับพวกนั้นได้ แต่ถ้าเรื่องการสู้อย่างไม่เท่าเทียมนั่นนะเป็นสิ่งที่ฉันทำได้แหละนะ ถึงแม้พวกนั้นจะพยายามแบ่งกลุ่มกันเพื่อทำลายกำแพงกระดูก แต่ในสถานการณ์ที่ฉันแยกตัวออกมา เขาบอกเลยว่าการใช้กระดูกฟาดหัวพวกมันไปทีละคนทีละคน มันก็เป็นอะไรที่ทำได้แหละนะ แต่จากสถานการณ์จริงแล้ว ทางด้านของแซนเขานั้นเลือกใช้ระเบิดมือปาอัดพวกมันไปทีละกลุ่มสองกลุ่ม เรียกได้ว่าแซนในจักรวาล crossover Blue Archive พี่แกนั้นถนัดใช้ดินปืนแบบสุดๆทำไงได้ล่ะ กระดูกพวกนั้นไม่สามารถใช้ในการโจมตีได้ ผลก็เลยทำให้ต้องใช้มันเป็นโล่ละนะ แต่ถ้าฉันเลือกที่จะใช้มันโจนเข้าไปในอากาศ และพุ่งเข้าไปโจมตีใส่ระเบิดต่างๆแล้วล่ะก็ นั่นน่ะคือสิ่งที่ฉันคาดหวังเอาไว้ และดูเหมือนว่าจะได้ผลซะด้วยสิอะแต่ว่ารู้สึกว่ากระสุนจะหมดซะแล้วสิ หรือถ้าจะให้พูดก็คือระเบิดหมดแล้วนั่นเอง ฉันน่าจะเอาระเบิดมือสำรองมาด้วยเลยนะ แถมดันมาหมดพร้อมกับกระสุนปืนพกด้วยสิ อย่างไงก็ตามฉันจะต้องยื้อมันไว้แหละนะ แผนการใช้อาวุธเท่าที่มี เพื่อที่จะทำให้พวกทหารหมดสตินั้น มันก็พอที่จะเบี่ยงเบนความสนใจให้กับพวกศัตรูไม่มากก็น้อย เจ้าพวกนั้นคงคิดว่าคงมีนักเรียนไม่กี่คนที่กำลังเฝ้าโรงเรียนอย่างนั้นสินะ ช่างเป็นความคิดที่ดูถูกกันจริง ๆ เอาล่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า ในระหว่างที่พวกศัตรูกำลังเรียกหากำลังเสริม ทางด้านแซนก็ได้เข้าไปสปายพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เอาล่ะหมดเวลาโทรแล้วล่ะ ฉันคงจะไม่สามารถปล่อยให้พวกแกติดต่อใครได้ง่ายๆหรอกนะ สิ้นสุดคำพูดนี้แซนนั้นก็ได้ทำการ stealth ซัดศัตรูไปทีละคนทีละคน จนช่วงเวลาผ่านไปหลายสิบนาที ในที่สุดกำลังเสริมที่บุกเข้ามาในแนวหลังก็ได้หมดลง ดูเหมือนว่าสงครามจะเข้าข้างเราสินะ แต่มันก็ไม่ใช่ บ้าเวทมนต์ดันมาหมดอะไรตอนนี้ฟะเนี่ยคงจะใช้ teleport กับใช้กำแพงเยอะไปหน่อยแล้วนะในระหว่างที่แสนกำลังประคองสติของตัวเองพร้อมกับ reload กระสุนปืนไปด้วยณตอนนี้พี่แก่ทำได้เพียงแค่ต้องหาเวลาฟื้นฟูร่างกายในตอนแรกทางด้านของแซนนั้นเหมือนจะได้เปรียบแต่ในความเป็นจริงแล้วมันตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิงเนื่องจากพลังเวทมนต์มันนั้นย่อมมีขีดจำกัดยิ่งต่อสู้ไปเรื่อยๆคนเรามันก็ต้องเหนื่อยกันบ้างแหละนะในจังหวะที่พวกศัตรูสังเกตเห็นว่าการโจมตีจากแซนมันนั้นค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆพวกมันก็ได้ส่งสัญญาณกันว่าตอนนี้ศัตรูอยู่ในสภาพที่เหนื่อยล้าเพราะงั้นแล้วพวกมันเลยตั้งท่าที่จะบุกเข้ามาก็ถูกต้องแล้วนะพวกนั้นพูดถูกแต่ว่าฉันไม่สามารถยอมแพ้ได้ทุกคนยังคงต่อสู้อยู่ตรงหน้าฉัน ฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดต่อให้ฉันจะต้องซ่อนตัวอยู่ด้านหลังกระดูกและยิงปืนไปด้วยก็ตามก็เถอะ ในเวลาแบบนี้ฉันก็รู้สึกขี้เกียจที่จะนับกระสุนปืนที่ยิงออกไปแล้วล่ะ ยังไงก็เถอะคงต้อง teleport ไปหาร่างพวกมันและเอากระสุนมาเติมให้ได้ก่อนนะ ในจังหวะที่บรรยากาศโดยรอบมีเสียงดังวุ่นวายไปหมดณตอนนี้สายตาของแซนนั้นเริ่มพร่ามัวรวมถึงสติที่มานั้นค่อยๆหดหายไปนี่แหละนะคือสิ่งที่เกิดขึ้นเอาเถอะฉันพยายามใช้ teleport ในวินาทีสุดท้ายแน่นอนว่าการใช้พลังเวทนี้มันก็คือความรู้สึกเดียวกันกับตอนที่ฉันได้พบเจอกับชิโรโกะแล้วนะนี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าพลังเวทมนต์ของฉันได้หมดจริงๆแล้ว แถมดันต้องมาซวยที่จะหมดสติต่อหน้าพวกทหารพวกนี้ด้วยสิ เชี่ยแล้วไง เอาเถอะฉันคงต้องพยายามหนีเท่าที่ทำได้แต่ทว่าร่างกายมันกลับขยับไม่ได้เลย จนมาถึงตอนนี้ ทหารบ้าพวกนั้นก็ล้อมฉันไปหมดแล้วในระหว่างที่ศัตรูเห็นว่าแซนนั้นไม่สามารถต่อต้านพวกเขาได้พวกมันนั้นก็ได้บอกกับแซนว่าถ้าแกเอากระดูกที่ขวางประตูนี้ออกไปเดี๋ยวพวกฉันจะยอมปล่อยแกไปดีๆก็ได้แต่ถ้าไม่แต่ก็คงจะรู้ดีสินะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> คิดว่าฉันจะทำตามคำสั่งพวกแกอย่างนั้นเหรอฉันน่ะไม่อยากทำอะไรแบบนั้นหรอกนะขอบคุณ สิ้นสุดคำพูดนี้พวกมันนั้นก็เตรียมจะใช้ปืนยิงใส่ตัวของแซนแต่ทว่าในขณะที่ศัตรูกำลังเอาปืนมาจ่อหัวของแซนอยู่นั่นเองทางด้านของซิริกะก็ได้เข้ามาช่วยแซนได้ทันเสียงปืนได้ดังสนั่นอีกครั้งแต่ในรอบนี้ไม่ได้มาจากพวกทหารแต่เป็นเสียงปืนจากภายนอกเฮ้รู้สึกว่าจะมาทันเวลาสินะ เซริกะ ในจังหวะที่เซริกะปรากฏตัวขึ้นมาเธอนั้นก็มาพร้อมกับเซนเซและคนอื่นๆถึงแม้ว่าณตอนนี้แซนจะไม่ได้ยินเสียงของพวกเขาแต่อย่างน้อยพวกเขาก็รีบเข้ามาช่วยฉันได้ทันทีแถมยังช่วยจัดการพวกทหารพวกนั้นให้อีกนะนี่เจ้าว่าฉันพูดแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าที่จะลังเลติดต่อมาพวกเราน่ะถ้าหากรู้ว่านายตกอยู่ในอันตรายเมื่อไหร่ก็ให้ติดต่อมาเร็วๆน่ะเรียกได้ว่าเซริกาได้ทำการโซแซนอย่างยับเยิน ขออภัยอย่างยิ่งพอดีนิสัยเดิมของฉันมันแก้ไม่หายแหละนะเอาเถอะยังไงก็ตามฉันดีใจนะที่นายไม่เป็นไรนะแซนทั้งโนโนมิและซิริกะทั้งสองต่างก็เป็นห่วงแซนไปอย่างมากส่วนทางด้านของพี่แก่ก็ทำได้เพียงแค่ทำใจพร้อมกับสำนึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามแต่นะทางข้างหน้าเป็นยังไงบ้างล่ะอ๋อสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเราจัดการให้เรียบร้อยแล้วล่ะขอบคุณที่ปกป้องด้านหลังของพวกเราโดยตลอดล่ะนะ ใช่ล่ะนะสิ้นสุดคำพูดนี้แซนนั้นก็เริ่มหมดเรี่ยวแรงมากกว่าเดิมนี่ฉันทำสิ่งที่เปล่าประโยชน์ที่สุดลงไปหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าการกระทำของฉันทั้งหมดนี้จะได้รับผลกรรมแล้วล่ะ เอาเถอะฉันดีใจที่ทุกคนมาที่นี่นะ แต่ฉันก็รู้สึกหมดหนทางแล้วจริงๆ เมื่อฉันรู้ว่าเพื่อนๆปลอดภัยดี แถมฉันเองก็ยังสามารถป้องกันโรงเรียนได้อีกด้วย ฉันละโล่งใจสุดๆ ก่อนที่จิตใจของฉันจะจมดิ่งสู่ความมืดมิด ที่เรียกได้ว่าฉันกำลังวูบอยู่นั่นเอง เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย สิ่งแรกที่แซนเห็นในจังหวะที่พี่แกนั้นตื่นขึ้นมา ณ ตอนนี้ได้มีแสงอาทิตย์สาดส่องมาอยู่ตรงหน้า นี่ฉันหมดสติตั้งแต่ตอนเช้าเลยเหรอเนี่ย จะว่าไปนี่ฉันหลับไปกี่นาทีแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่ตรวจสอบได้คือ ณ ตอนนี้ฉันกำลังนอนอยู่ที่ห้องพยาบาล ก่อนที่ประตูห้องจะเปิดขึ้นมา นายได้สติแล้วสินะ เซนเซได้เปิดประตูห้องเข้ามาเยี่ยมตัวของแซน พร้อมกับถือช่อดอกไม้มาเยี่ยมด้วยเช่นกัน เพียงแค่ได้เห็นช่อดอกไม้ในเว็บแรกที่แซนเห็น เขานั้นก็รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก ไม่นึกเลยว่าดอกไม้จริงๆจะสวยแบบนี้แหละนะ แต่จะว่าไปแล้วนั่นคืออะไรเนี่ย แซนนั้นได้สังเกตเห็นสิ่งที่เซนเซนั้นเอามาด้วย นี่น่ะเหรอใช่แล้วล่ะ มาคุยเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่นายนอนหลับกันดีกว่า จากนี้เซนเซก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับแซนฟัง ในช่วงเวลาที่แซนกำลังนอนหมดสติอยู่ที่ห้องพยาบาล ทางด้านของพวกชิโรโกะก็ได้ไปต่อสู้กับพวกบริษัทไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นต่อณใจกลางเมืองของอาบิดอสแถมยังสามารถโค่นผู้มีอำนาจของไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นได้อีกด้วย เรียกได้ว่าในเรื่องในส่วนนี้จะตรงกับ anime Blue Archive ณตอนที่ 10 ซึ่งจะเป็นฉากต่อสู้ของพวกชิโรโกะทำการเผชิญหน้ากับ CEO ของบริษัทไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นแถมในเนื้อเรื่องก็จะได้รับกำลังเสริมจากพวกของอารุแวะมาช่วยเหลือชาวอาบิดอสด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าเรื่องราวในส่วนนี้ ถ้าเปรียบเทียบในเกมและ anime ตัวตนของแซนจะอยู่ภายในเนื้อเรื่องเบื้องหลังที่คอยรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ เรียกได้ว่าฟังจบแล้วก็สามารถไปเปิด anime Blue Archive ดูตอนที่ 10 กันได้เลย อย่างไรก็ตามเรื่องราวต่อจากนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่พวกของเซนเซจะเตรียมตัวบุกไปยังบริษัทไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นเพื่อที่จะนำตัว hoshino กลับคืนมาให้จนได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของตอนที่ 11 ของ Blue Archive Visitor From Underground ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน ขึ้นอยู่กับการสนับสนุนของท่านผู้ชม เอาละ GGWP Good Game Will Play.